สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พ่อแบมพยานเด็ดใครได้ประโยชน์บ้าง พ่อแบมบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน บ้านลุงพล แต่หน้าบ้านแบมนั้นมีสวนยางบังกั้น อยู่จึงมองไม่เห็นบ้านแบม วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกสาม นายแบมบอกเห็นลุงกรีดยางเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีจากภาพบนซ้ายเวลา เก้านาฬิกานายแบม ได้ยินเสียงเด็กร้องห่างบ้านหนึ่งร้อยหกสิบเมตร พอเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีเห็นผู้ชายเดินไป ที่ซุ้มกอไผ่ ซึ่งห่างบ้านสองร้อยเมตรจากนั้น เก้านาฬิกายี่สิบนาที หันไปทางขวามือเห็นลุงพลกรีดยางห่างไปหนึ่งร้อยหกสิบเมตรแต่ลุงบอกเวลานั้น ยังอยู่ที่สวนยางห่างไปสองกิโลเมตรนายแบมจำเวลาผิด จึงไม่ตรงกัน ต่อมา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนายแบมพูดว่า พ่อน้องเดินมาบอกน้องหาย แต่พ่อน้องบอก ไม่ได้มาเพราะไถนาอยู่ ใครโกหกอีกแล้ว หลังสิบโมงมีการรวมตัวของชาวบ้าน สองถึงสาม หมู่บ้านเกินร้อยคนเพื่อค้นหาน้อง ธรรมชาติของทุกคนต้องไปดูจุดที่สงสัยที่สุดก่อน แน่นอนนายแบมและชาวบ้านรีบ ไปมองหาน้องที่ซุ้มกอไผ่และรัศมี หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรรอบบริเวณนั้นแต่ไม่พบ นายแบม อย่าพูดนะว่าไม่ได้ไปดูเพราะจะประหลาดมากที่ไม่ค้นหาจุดที่ตัวเองสงสัยที่สุด ถ้าไม่ไปดูคือกุเรื่องขึ้นมาเป็นอันว่าน้องไม่ได้ถูกลุงพาไป ทั้งที่ซุ้มกอไผ่ และทิ้งที่อื่นๆบริเวณเชิงเขา เนื่องจากชาวบ้านเกินร้อยคนเดินหน้ากระดานปูพรมหาทั่วแล้ว อีกทั้งน้องยังมีชีวิต เดินได้ร้องไห้ได้ นายแบมและชาวบ้าน จะไม่ได้ยินเสียงน้องเชียวหรือ สรุปแล้วลุงพลไม่ได้อุ้มน้องมาทิ้งให้อดตาย ตามที่ตำรวจชื่อสุวัฒน์พูด ส่วนสุวัฒน์เพื่อนผมที่เป็นวิศวกร เขามีเชื้อจีนผิวขาวนิสัยดีเรียบร้อยมีศีลธรรมตรงไปตรงมา ตอนนี้เพื่อนสุวัฒน์เลิกทำงานกลับไปพักผ่อนดูแลสวน ทำสวนผลไม้แถวสามพรานแล้ว เป็นอันว่าพ่อแบมคือพยานเด็ดของตำรวจ กับพ่อแม่น้องชมพู่ ตอนเริ่มต้น แต่ตอนจบเขาคือคนฟอกขาว ให้ลุงพลชนิดที่ ทุกคนคาดไม่ถึงเพราะค้นหาน้องในซุ้มกอไผ่ก่อนลุงกลับจากส่งพระแล้ว สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไว้ดังนี้ครับ โหดร้ายกว่าที่คิด เกมกกอกนอกจากจับบูชายัญทำให้สังคมแตกแยกยิ่งขึ้นเพื่อกลบข่าวอะไรบ้าง บางอย่างหรือเปล่า ยากที่จะคาดเดา สื่อหลักสื่อรองหลายฉบับที่ไม่เคยสนใจข่าวกลับเอามาเล่นตามกระแส ซึ่งนับว่าแปลกมากแถมมีบุคคลบางกลุ่มบางพวกเขารุมยำ เหมือนศัตรูคู่แค้นกันมาร้อยปีทั้งที่ไม่น่าจะเป็นเช่นนั้น ทนายเองเบื่อเบื่ออยากอยาก คือเบื่อที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่ก็อยากทวงคืนความยุติธรรมให้กับลุงคนนั้น สิ่งที่เห็นและทราบมา ลุงเป็นสินค้าชั้นดีมีคนสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำอย่างต่อเนื่องกันมาทั้งคนที่อยู่ใกล้ชิดและอยู่ไกลเพราะเรตติ้งลุงไม่ตกขณะที่เขียนเรื่องนี้ทนาย ยังไม่ทราบว่าลุงได้ประกันหรือไม่ โอกาสได้มีน้อยกว่าโอกาสไม่ได้แต่จะได้หรือไม่ได้เป็นดุลยพินิจของศาลซึ่งจะพิจารณาจากคำร้องขอประกันตัว ประกอบคำคัดค้านของพนักงานสอบสวนและฝ่ายตรงข้าม นับแต่วันถูกจับมี เอฟ ซี จำนวนหนึ่งสอบถามเรื่องที่จะช่วยลุงแต่พลันที่ข่าวนี้ออกไป อีกฝ่ายก็เล่นเกมโหดโดยการปล่อยข่าวร้ายต่างๆสกัดความช่วยเหลือทุกอย่าง เรียกว่าทำให้ชิบหาย อดตายไปทั้งครอบครัว เอฟ ซี หลายคนอยากจะเข้าไปช่วยแต่เข้าไม่ถึงถูกถีบถูกสกัดทำให้เหนื่อยท้อใจรวมทั้งทนายด้วย ใครที่คิดจะช่วยเหลือครอบครัวผู้ถูกทำลายขอให้ใจเย็นๆอย่าโอนเงินไปให้หรือผ่านใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะนามบุคคลนิติบุคคลหรือมูลนิธิใดๆ ขอเวลาสักนิดทนายกำลังหาทางอยู่เพราะเงินทุกบาทถ้าจะโอนไปช่วยต้องให้ถึงมือพ่อแม่ลูกเมียหรือญาติสนิท มีตัวตนชัดเจนเท่านั้น ทนายรู้ว่าพ่อแม่ ไม่มีเงินเลย ลูกเมียมีเท่าไหร่ มีภาระอะไร ความห่วงใยของเขาคืออะไร เขาไม่เคยห่วงตัวเอง ห่วงแต่ลูกเมียเท่านั้น ท้ายนี้ทนายขอเรียนชี้แจงก่อนว่า ถ้าจะมีการช่วยเหลือ คือการช่วยเหลือ ไม่ใช่การบริจาค ดังนั้น เมื่อโอนไปแล้ว เป็นสิทธิ์ของผู้รับโอน จะไปใช้หรือทำอะไรก็ได้ ไม่มีการทวงคืน ไม่มีการตรวจสอบและไม่มีการเอามาทวงบุญคุณภายหลัง แปลง่ายๆ คือช่วยแล้วช่วยเลย แต่ปัญหา การจะช่วยใคร เขาต้องยินยอมให้ช่วยด้วย เหมือนคนกระโดดน้ำตาย เราพยายามช่วยแต่เขาไม่ให้ช่วย เพราะเขาอยากตาย อันนี้น่ะช่วยไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าจะให้ช่วยง่ายนิดเดียว แต่จะให้ช่วยหรือเปล่าก็แล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิตครับ ตบมือข้างเดียวไม่ดัง ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล จากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ปริศนาคำพูด แต่ชัดใครอุ้ม ฟังวลีกับประโยคที่พูดออกมา นั่นไม่ใช่ความลับอะไร ขอแค่จบป สี่ถึงป เจ็ด ก็เดาออก ส่วนคนจบม สาม มศสาม ม หก ปริญญาตรี โท เอก ทนาย ตำรวจ ย่อมรู้ชัดในคำพูด แต่ก็ทำเป็นแกล้ง เพราะผลประโยชน์ต่างตอบแทน ถึงจุกอกพูดไม่ออก กระทำเรื่องตรงกันข้ามกับความจริง ยิ่งอัยการผู้พิพากษาฟังแล้วอมยิ้ม นี่มันจับแพะชัดๆ ฟังดูเถอะ มันจะมาเอาลูกกู มันเอาลูกกูไปแล้ว เสียงโทรศัพท์ ลูกหายเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เหมือนคิดดีป่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า และหลับให้สบายนะลูก สิบสองพฤษภาคมหกสาม แทนเงินกู้ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่ตั้งใจจะทำให้เรื่องบานปลายเป็นข่าวใหญ่ ตำรวจสั่งให้พูด น้าขอโทษ คนของคุณอยู่ที่ไหน ความหมายกว้างมาก ความจริงที่พูดไม่ได้ ถ้ายังไม่หยุด พูดจะแฉนะ อยู่นิ่งๆ ไม่งั้น จะได้ดิ้นกันทั้งฝูง คำพูดใครบ้างก็นึกเอาเอง ดิ้นกันทั้งฝูง ฝูงคือคนที่บ้านใกล้กัน คำพูดเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับลุงพล คนบ้านไกล ลุงแค่แพะเท่านั้น สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อภิโถชีวิตชัยพล นอกจากมีทนายดีแล้ว ที่ดีที่สุดในชีวิตคือมียายแตนแสนดี ที่เหลือชัยพลมี เอฟ ซี ที่บางทีก็ดี บางทีก็ว่ารักชัยพลนักหนา ก็หาแต่เรื่องให้ บางคนบอกมีคลิปดี มีนิทานดี ช่วยชัยพลได้ แต่ไม่ให้ใคร ขอเก็บไว้เล่าอวดเฉยๆ ฮ่าฮ่า บางคนบอกรักชัยพล แต่ด่ายายแตนลับหลัง ถามจริงๆ มึงรักชัยพลยังไงถึงด่ายายแตน ไม่รู้หรือว่าแสนดีที่สุดแล้วสำหรับชัยพล ไม่มีใครเกินยายแตน ชีวิตชัยพลมีบางคนทำมาหากินบนหลัง บนความทุกข์ของชัยพล ชีวิตชัยพลมีไอ้หมาหนังกลับคอยหาเรื่อง ก็หนักพอแล้ว แต่ยังไม่สาหัสเท่าพวกที่อวดรักชัยพล แต่ทำร้ายชัยพลด้วยการเล่านิทาน นิทานจังเวนถ้วยตะไล ที่อ้างว่าชัยพลได้ แต่ไม่ช่วย แล้วมึงน่ะจะอ้างทำถ้วยอะไรวะ ถามจริงๆ ชีวิตชัยพลจับมือยายแตนไว้แน่นๆ จับแล้วเดินกันไปสองคนนะชัยพล อีฉันให้ชัยพลได้แต่ความยุติธรรม แต่ความรักและความเชื่อมั่นยายแตนเท่านั้นให้ชัยพลได้ เชื่ออีฉัน ไม่ได้ขายกำไลพญานาค ไม่มีโปรโมชั่น ไม่ได้เชื่อถือเครื่องรางของขลังใดๆ แต่อีฉันมีแค่ใจที่รักความยุติธรรม อีฉันถึงเขียนถึงชีวิตชัยพล เพราะชีวิตชัยพล คือชีวิตยายแตน ยายแตนของอีฉัน